วันนี้เราจะพามาดูรถ SUV ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างมาก กับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าการปรับโฉมครั้งนี้ ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่จัดเต็มทั้งความหล่อความล้ำและความคุ้มในแบบที่ถูกใจคนใช้รถจริง เรียกว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางใกล้แบบสบายๆ แค่เห็นคันจริงก็รู้สึกได้ทันทีว่าดีไซน์ดูสปอร์ตและทันสมัยขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดุดันกว่าเดิม ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวคมเชื่อมต่อกับเส้นสายตัวรถที่ดูแข็งแรง ฝากระโปรงหน้าดูมีมิติมากขึ้นกันชนหน้าและช่องรับลมออกแบบให้ดูสปอร์ตมากกว่าเดิม ด้านข้างตัวรถยังคงความคล่องตัวในสไตล์ Corolla Cross แต่เพิ่มความพรีเมียมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาดใหญ่ขึ้นทำให้ภาพรวมดูเต็มและแน่นขึ้นด้านท้ายไฟ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัย เหมาะกับคนที่อยากได้ SUV ที่ดูไม่เชยและใช้งานได้ทุกวัน เข้ามาภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือดูหรูและทันสมัยกว่าเดิมอย่างชัดเจน วัสดุที่ใช้มีความพรีเมียมขึ้น เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี นั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวหลัง หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัลอ่านง่ายระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวาเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานจริง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานแบบครอบครัว จะขนของไปเที่ยวหรือใช้งานในชีวิตประจำวันก็สบายสบาย ในเรื่องของสมรรถนะ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความนุ่มนวลขับง่ายและประหยัดน้ำมันมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด เครื่องยนต์ตอบสนองดีเหมาะกับการขับขี่ในเมืองอัตราเร่งมาแบบเรียบเนียนไม่กระชากช่วงล่างเซ็ตมาค่อนข้างดีซับแรงกระแทกได้ดีทำให้การขับทางไกลไม่เหนื่อยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense จัดมาให้แบบครบครบทั้งระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง ด้านราคาคาดว่า Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก จะยังคงตั้งราคาให้อยู่ในระดับที่จับต้องได้ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้มาทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความคุ้มค่าทำให้รุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนที่กำลังมองหา SUV ขนาดกำลังดีใช้งานง่ายประหยัดและเชื่อถือได้ในแบบฉบับโตโยต้า ถ้าคุณกำลังมองหารถคันเดียวที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัว การใช้งานในเมืองและความทันสมัย Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรุ่นที่ไม่ควรมองข้าม บอกเลยว่าเป็น SUV ที่ดูดีใช้ดีและคุ้มค่าในระยะยาวอย่างแน่นอน